ว้าย ชี่จะหมดแล้ว ชี่จะหมดแล้ว พี่เก๋สู้สู้ หมาเด้งก็ใกล้จะหมดแล้วครับ หมาเด้ง ใกล้หมดแล้วแม็กกี้ พี่เก๋ล่ะ พี่เก๋ก็ อ้าว ฉี่หมดแล้ว <laughs> ไปอาดลาดแล้ว ไปกินน้ำแล้ว <laughs> ชี้ชนะ ชี้ชนะ ชี้ไปกินน้ำก่อน ตามมาคือแม็กกี้หมดเกลี้ยงเลย